มันเป็นภาพที่อยากเห็นมานานแล้ว มันมีธรรมอยู่ในการหัวเราะครั้งนั้นด้วย ว่ามันไม่มีต้องยึดมั่นถือมั่นแล้ว มันงดงามตรงนี้แหละ ทำให้กับโลกใบนี้ที่วุ่นวาย ทำให้กับความทุกข์ที่ผ่านมาทั้งหมด มันขำให้กับสิ่งเลวร้ายทั้งหมดที่มันเคยเกิดขึ้นมา มันจะมีอะไรที่งดงามอย่างนี้ ที่ขำให้กับทุกข์ จากที่เราเล่นอยู่กับทุกข์ แล้ววันหนึ่งเราได้มาขำ ทุกคนอยากขำมันไหม อยากที่จะพ้นจากมันไหม อยากขำแบบสะใจกับทุกข์ เราเกิดมาชาตินี้ เพื่อที่ขำแบบสะใจกับทุกข์นี่แหละ มันเล่นงานเรามานานแล้ว ต่อไปนี้เราจะให้มันเล่นฝ่ายเดียวได้ยังไง ผมก็มีตีนมีมือมีเท้า ทุกคนก็มีตีนมือมีมือเท้า อาจารย์ก็มีเหมือนกัน เรามีไหม ทำไมเราจะทำไม่ได้ เอาความคิดที่มันแย่ๆ เอาความคิดที่มันมาสร้างขอบเขต ว่าตัวเองทำไม่ได้ เอาออกไปให้หมด กระทืบกระทืบมันไว้เลย อย่าไปสนใจมัน มันหลอกล่อท่านมานานแล้ว คำที่มันพูดขึ้นมา ว่าท่านคงทำอะไรไม่ได้ ทำไม่ได้หรอก เหมือนเขาหรอก อย่าเอาสิ่งพวกนี้มาลบสมอง เด็ดขาด โอเคครับ ก็ที่ได้ไปสัมผัสเนาะ มีความงดงาม ผมอยากให้ทุกท่านได้มาเห็นความงดงามตรงนี้ ความนิรันดร ความเสมอภาคทั้งหมด ความสันติสุขอย่างแท้จริง ที่ผ่านมาเราหาความสันติสุขไม่เจอ เพราะเราไปหาสันติสุขกับกองทุกข์ เราไปหาสันติสุขกับขันธ์ห้า เราไปหาสันติสุขกับกองขี้หมา เราไปหาสันติสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและสลาย เราโฟกัสผิดที่กันครับ เราโฟกัสผิดที่กัน เราไปโฟกัสกับความหมาย ที่เหมือนถามพี่อนันต์เมื่อสักครู่นี้ ด้วยความเคยชินของจิต ที่มันไม่รู้ มันได้ ไปประกบ ส่งอาการรู้ไปประกบกับความคิดอยู่ตลอดเวลา ทำให้ความคิดนั้น มันไหลเวียนอยู่ในตัวรู้นั้น สม่ำเสมอจนเคยชิน จนมันมีความหมายมากมาย ของอาการรู้ในครั้งนั้น ซึ่งนี่แหละคือตัวตน นี่แหละคือตัวตนแท้ๆเลยก็คืออาการที่รู้ ไปประกบกับความคิดนี่แหละ คือไม่ยอมให้ความคิด มันอยู่เป็นอิสระนั่นเอง นะ วิธีที่จะทำให้การรู้แล้วมีความหมายเนี่ยน้อยลงน้อยลงก็คือว่า เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ เราห้ามคิดในการฟังธรรมะ ทุกอย่างมีทุกข์มีสภาวะอะไรผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปซะ อย่าไปเล่นกับมันถ้างั้นมันจะกลับไปอีดอบเดิม คือรู้แล้วมีความหมาย ธรรมชาติเดิมของจิต คือรู้ไม่มีความหมายในตอนเริ่มต้น ในตอนที่ เกิดมาครั้งแรกเลย ครั้งแรกในวัฏสงสารนี้ มันไม่มีความหมายใดๆแต่ ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้ มันเป็นธาตุ หนึ่ง ที่มันชอบส่องแสงออกไปภายนอก เป็นคุณลักษณะธรรมดาของธาตุ ที่มันส่องแสงออกไปภายนอกแล้ว มันไปกระทบสิ่งใด พอมันไปทีแรกมันไปกระทบมันไม่มีเรื่องราวอะไร อุปมาเหมือนแสงไฟฉาย จิตอุปมาเหมือนไฟฉาย อาการรู้อุปมาเหมือนแสงของไฟฉายที่ส่องออกจาก ไฟฉาย ส่องไปกระทบอะไร มันก็รู้แค่นั้นแหละครับ มันความหมายไม่มีเลย ความหมายไม่มีเรื่องราวอะไรเลย มันแค่รู้ตรงที่แสงไฟไปกระทบกับวัตถุนั้นนะรู้แค่นั้นนะ ไม่มีความหมายไม่มีภาษาด้วย แต่หลังจากที่มันมีวิวัฒนาการมันมีภาษาเกิดขึ้นมา วัตถุตรงนั้นที่มันส่องไปทุกครั้งนั้นมีความหมายขึ้นมา มันเริ่มคิดมันเริ่มให้ค่าเริ่มมีภาษา มันพูดกล่อมอาการรู้ตรงนั้นที่มันไปประกบ เช้าค่ำเช้าเย็นค่ำพูดอยู่ตลอดเวลา พูดนั่นพูดนี่กล่อม สารพัด พ่อแม่ลูกเมียเด้อเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ จำได้หรือยัง นี่คือต้นไม้นี่คือต้นบักเขียบนี่คือต้นฝรั่งขี้นก นี่คือต้นมะฮง มะละกอ มันพูดกล่อมอยู่อย่างนี้ ตัวรู้ตรงนั้นน่ะจากที่มันไม่มีความหมาย มันเริ่มมีความหมายมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันก็ยึดมากขึ้นด้วย จากการที่มันรู้แล้วมีความหมายนั้น มันยึดมากขึ้น มันไม่เป็นแค่แสงไฟเหมือนเช่นเดิมแล้ว ตอนนี้มันมาไหลจมเต็มรูปแบบ สิ่งที่มันพวยพุ่งแสงออกมาจากความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นั้นน่ะ นั่นเป็นธรรมชาติธรรมดาเขาเรียกว่า อาการธรรมชาติธรรมดาตรงนั้นเรียกว่าอวิชชา ที่มันชอบส่งออกนอก เป็นธรรมชาติธรรมดาที่มันต้อง เป็นธาตุ ที่มันเป็นอย่างเนี้ย มันชอบส่งพลังงานออกไป ทำยังไงอย่าให้ธาตุธรรมชาติตรงนี้ มันหดกลับแสงนี่มันหดกลับ กลับไปอยู่ในฐานของมัน ทำยังไง กับผมกำลังจะเล่าให้ฟัง เมื่อมันมีความหมาย เพราะท่านไปรู้ไปประกบกับคิด ตรงนั้น มันทำให้ ความคิดมันไม่จบเพราะมันรู้ไปส่งเสริม เวลาคิดดับรู้ก็ไปส่งเสริมอีก มันกลายเป็นเชื้อไฟ ให้กันและกัน พอความคิดตัวนี้มันเกิดขึ้นมามันจะสลายอยู่แล้ว ตัวรู้ตรงนี้เหมือนกองไฟ เหมือนท่อนฟืนที่ยัดเข้าไปทำให้ไฟมันลุกปุ๊บขึ้นมาอีก มันก็ร้อนขึ้นมาอีก น้ำเดือดขึ้นมาอีกกลายเป็นความคิดตัวใหม่ขึ้นมาอีก มันหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านกันอยู่อย่างเงี้ย วิธีที่จะทำให้มันรู้ มีความหมายน้อยลงก็คือว่า เราจะต้องตื่นรู้เห็นความคิด ให้มันกระโดดมาเห็นว่ามันกำลังคิด มันกำลังมีอารมณ์ มันกำลังมีมโนภาพ ให้ตัวที่มันไปประกบนั้นรู้นั้นน่ะ กระโจนออกมาจากความคิดนั้นซะ เพื่อมาเห็นตัวที่ความคิดนี้กำลังทำงาน แล้วความหมายนั้นก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงเอง คือการฟังธรรมะก็เช่นเดียวกัน การฟังธรรมะนี่ไม่ได้เกี่ยวกับความคิด ถ้าไปเล่นกับความคิด มันจะไม่หดกลับ เข้าใจไหม มันจะไม่หดกลับเลยมันจะไปเล่นกับความคิดอยู่อย่างนั้น ไปเสวยซึ่งกันและกันอยู่อย่างนั้นนะครับ การบรรลุธรรมไม่ใช่เรื่องคิดแต่เป็นเรื่องรู้ ตามความเป็นจริง แล้วทีนี้ การที่เราจะ ตื่นรู้อยู่ภายในกระโดดออกมา นี้ แรกๆเราต้องพามันตื่นรู้ เพราะว่าจิตของเรายังมีความไม่รู้อีกเยอะ หลังจากที่เราตั้งสัจจะแล้วฟังธรรมะของพระอาจารย์ทุกวันทุกวันเข้า จิตเริ่มมีปัญญา จิตจะเริ่มรู้โดยธรรมชาติขึ้นมา มันจะเกิดจากเหตุการณ์ที่ขันธ์ห้ามันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำหน้าที่นั่นแหละ จิตมันจะรู้โดยธรรมชาติขึ้นมาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันไม่มีบทตายตัวว่าใครจะเห็นอะไรแล้วบรรลุธรรม แต่ ยก เอาตัวอย่างให้มันละเอียดเข้าไปอีก มันจะมีรูปเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของขันธ์ห้าเนี่ย รูปตัวเนี้ย มันมีทั้งเย็นทั้งร้อนทั้งอ่อนทั้งแข็ง ทั้งหนักทั้งเบา ลองไปยกถังน้ำหนักๆมันจะหนักๆอาการหนักๆแบบนั้น เนี่ย มันจะสับเปลี่ยนกันหมุนเวียนเย็นร้อนอ่อนแข็งอยู่อย่างนี้ หนักเบาอยู่อย่างนี้ ให้เราได้เห็นความจริง จิตมันจะ ถอยออกมาเห็นว่าอาการหนักๆนี้ มันเป็นธรรมชาติของเขาเอง ที่ เขามีอะไรมากระทบหรือเขาได้ไปสัมผัสอะไร มันก็จะเกิดเป็นสิ่งนั้น มันจะเห็นความจริงว่ามันไม่ใช่เรารูปนี้ไม่ใช่เรา มันเกิดของมันขึ้นมาเองขณะที่ เจอน้ำแข็งมันก็เย็น ขณะที่เจอไฟมันก็ร้อน สังเกตทุกท่านจะมาว้าวจะมาตระหนักรู้ตรงนี้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากเจตนาที่เราทำให้มันเป็น แต่มันเป็นการที่ธรรมชาติ มันมีอะไรมากระทบ หรือการปฏิบัตินั้น การทำงานทำการที่เราได้ไปหิ้วน้ำหิ้วนุ่นหิ้วอะไร มันได้ไปสัมผัสว่า พอได้ไปยกหินมันเกิดทุกครั้งเลย แสดงว่ามันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่เขาทำงานของเขาอย่างนี้ เมื่อท่านเห็นอันใดอันหนึ่งในนี้ แล้วท่าน ตื่นรู้ว่าไม่มีเราในอาการเย็นร้อนอ่อนแข็งนี้เลย นี่คือการตื่นรู้ ตื่นรู้บ่อยๆเข้า จิตก็จะเริ่ม คลายจากรูปนี้ เมื่อมันไม่ยึดกับรูปนี้ความหมายอยู่ในระหว่างรูปนั้นก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลง คือมันไม่ยึดนั่นเองมันคลายจากอุปาทาน การยึดมั่นถือมั่นในรูปนั่นเอง ความหมายมันก็จะเหลือแค่4ตัวทีนี้ความหมายของรูปมันน้อยลงน้อยลง เพราะเราเข้าใจแล้วว่ามันเป็นของมันเองเวลามีอะไรมากระทบ เวลามียุงมากัดมันก็ขัด เอ้ามันไม่มีเราเลยมันเป็นธรรมชาติที่เขาออกแบบมาแบบเนี้ยอันนี้ผมพูดชัดมากนะ เป็นธรรมชาติที่เขาออกแบบมาอย่างนี้ ยุงกัดมันก็คัน ขึ้นเขามันก็หูอื้อ เป็นอาการของธรรมชาติ ที่เป็น อัตโนมัติไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยสักอย่าง แต่เป็นกลไกของธรรมชาติมัน พอมาดูเวทนา ความชอบใจไม่ชอบใจเฉยๆ มันเกิดขึ้นเองเช่นเดียวกัน ขณะที่กำลังชอบใจอยู่ หรือมีใครมาชมก็แล้วแต่ มันมีอาการรื่นเริงอยู่ข้างใน มีอาการปลื้มปิ่มอยู่ข้างใน ไม่มีใครทำนี่หว่าตรงนี้ มันเป็นอาการที่เป็นเหตุปัจจัยมากระทบ แล้วมันส่งผลแบบนี้เพราะเขาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นแบบนี้ ชีวิตหน้าที่ของเขาคือทำแบบเนี้ย เวลามีใครมาชมมันก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่คือธรรมชาติของกลไกที่มันทำหน้าที่ของมัน ถ้าท่านตระหนักรู้อะไรก็ได้ เรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตประจำวัน ชอบใจไม่ชอบใจก็แล้วแต่ หรือเฉยเฉย เฉยเฉยนี่มันก็เป็นด้วยเหตุปัจจัยที่มันยังไม่มีอะไรมากระทบ มันก็เฉยเฉยของมัน แต่ความเฉยเฉยนั้นก็ยังเป็นอาการอยู่ดี เพราะมันเฉยเฉย ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นั้นมันไม่มีเฉยๆหรอก แต่ถ้ามันเฉยๆคืออาการ ชอบใจไม่ชอบใจเฉยๆสงบก็แล้วแต่ หรือวุ่นวายก็แล้วแต่นี่คืออารมณ์ อารมณ์นี้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติไหม ถ้าตระหนักรู้ได้ว่า เขาเป็นธรรมชาติของเขาอย่างนี้แหละ มีใครมาด่ามันก็ไม่ชอบใจอย่างเนี้ย มันเป็นกลไกที่ตั้ง ไว้อัตโนมัติเลย มีใครไหมที่เขามาด่าแล้วยิ้ม ยิ้มหัวเราะมีไหมอันนั้นบ้าไปแล้วนะ เนี่ยดูถ้ามันตระหนักรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาว่ามันไม่ใช่เราเลย มันเป็นอาการของกฎของธรรมชาติของจิตตสังขาร ที่มันทำหน้าที่อย่างนี้ ท่านก็จะคลายจากเวทนานั้นออกมา ความหมายที่เล่นอยู่กับเวทนาตลอดมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลง สัญญาก็เช่นเดียวกันความจำได้หมายรู้ บางทีนึกถึงหน้าแม่นึกให้ตายมันก็นึกไม่ออก แต่พอมันเผลอเท่านั้นหน้าแม่โผล่ขึ้นมา หน้าคนที่ไม่ได้เจอกัน10 ปีบางทีนึกไม่ออกแล้วนึกยังไงก็ไม่ออก อยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมา มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีใครสามารถไปบังคับมันได้เลยเห็นไหม บางทีก็มีเสียงแม่ที่เคยพูดตอนเด็ก ตั้งใจเรียนนะลูกโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน เสียงนี้มันแทรกเข้ามาในมโนภาพในจิตของเรา นี่ล้วนเป็นกฎของธรรมชาติที่มันมีเหตุมีปัจจัยขนาดนั้นมันถึงได้ส่งผลแบบ ฟังดีๆนะ ละเอียดมากนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าอาการสัญญา ความจำได้หมายรู้ตรงเนี้ย เขาเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติของเขา ไม่มีเราเลย ไม่มีอะไรเป็นเราเลยเราบังคับเขาไม่ได้เลย บางทีความจำก็ดีดี บางทีก็ขี้ลืมขี้ลืม เห็นไหม มันเป็นกฎของธรรมชาติขนาดนั้นขนาดนั้นนั้น ที่มันไม่มีเราเลย เพียงตระหนักรู้ขึ้นมาแวบหนึ่งเท่านั้นแหละ จิตมันรู้ความจริงว่ามันไม่ใช่มันแท้ๆมันไม่ใช่ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ มันเป็นแค่อาการ เย็นร้อนอ่อนแข็งก็อาการ ชอบใจไม่ชอบใจก็อาการ สัญญาเนี่ยความจำได้หมายรู้มีภาพมีเสียงนี่ก็อาการ ถ้าเป็นอาการแล้วไม่ใช่จิต ถ้ามีอาการแล้วคือจิตตสังขาร ความคิดก็เช่นเดียวกัน บางทีมันก็คิดขึ้นมาดื้อๆอย่างนั้นแหละ นั่งอยู่หน้าบ้าน จากที่ไม่เคยได้ นั่นเลยบางทีก็ คิดถึงหน้าเพื่อนมา บางทีก็คิดถึง พูดอะไรก็ไม่รู้บางทีมันก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ บางทีมันก็ฮัมเพลงขึ้นมา บางทีมันก็ผิวปากขึ้นมา อันนี้เขาเรียกปรุงแต่งหมดนะ อันไหนที่มันไม่ใช่ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เนี่ย นั่นล้วนไม่ใช่เราทั้งหมดเลย อันไหนที่มันไปมันมามันเกิดขึ้นแล้วสลายมันไม่ใช่เราทั้งหมดเลย พิจารณาดีๆนะ อันไหนที่มันไปมันมามันเกิดขึ้นและสลายอยู่ตลอดเวลานั่นไม่ใช่เรา เราไม่เคยเกิดไม่เคยสลาย ความว่างเปล่าไม่เคยเกิดไม่เคยสลาย ความว่างเปล่าที่อยู่ข้างหน้าเราไม่เคยเกิดไม่เคยสลายนะ แต่ออกซิเจนมันเกิดขึ้นและสลาย แสงแดดมันเกิดขึ้นและสลาย คาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นและสลาย ต้นไม้ ทั้งต่างๆมันก็เกิดขึ้นและสลาย ใบไม้ดอกหญ้ามันเกิดขึ้นและสลาย ดินก็เกิดขึ้นและสลาย ก้อนเมฆก็เกิดขึ้นและสลาย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยไม่สลายเลย คือความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ นี่ความเป็นเราแท้ๆอยู่ตรงความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้ ทำไมมันถึงบอกว่ามันไม่เคยเกิด ก็มันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลยความว่างเปล่ามันก็ยังเป็นความว่างเปล่า แม้ต้น มะม่วงเกิดขึ้นมา มันก็ไม่เคยเป็นอะไรไปกับต้นมะม่วง ต้นมะม่วงมันตายมันก็ไม่ได้เป็นอะไรไปกับต้นมะม่วงเลย เห็นไหม นี่คือเราแท้ๆเราไปโฟกัสกับต้นไม้ทั้งชีวิต แล้วก็อยากจะได้สันติสุข โอ้เนาะชีวิตมนุษย์ชีวิตของคน ที่ไร้ปัญญา จะไปโฟกัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและสลาย ไปโฟกัสกับแสงแดด ไปโฟกัสกับความมืด ไปโฟกัสกับดอกใบไม้ใบหญ้า มันก็ได้รับความทุกข์ตรมอยู่ตลอดเวลาน่ะสิ ก็มันพร้อมเกิดขึ้นและสลาย มันหน้าที่กฎของธรรมชาติมันเป็นอย่างเงี้ย แต่เราลืมท่านลืมว่า มันมีสิ่งหนึ่งอยู่ที่ มีอยู่ก่อนกาลก่อนทุกสรรพสิ่ง ความว่างตรงนี้ มันไม่เคยยินดีเลยเวลาที่ต้นมะม่วงมันเกิด ไม่เคยยินร้ายเลยเวลาต้นมะม่วงมันเหี่ยว ไม่เคยเป็นอะไรเลย แต่มันไม่รู้แค่นั้นแหละ ความว่างเปล่ามันได้ส่งอาการรู้ไปไหลจมกับวัตถุพวกนี้ กับความหมายทุกอย่างเลย ทำให้มันหลงลืมมีความหมายทุกเรื่อง ลืมความว่างที่อยู่ตรงหน้านี้ไปเสียสิ้น ลืมบ้านที่แท้จริงที่มีแต่สันติสุขไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหนเลย อาการรู้ก็เช่นเดียวกันตัวสุดท้าย รู้ตรงนี้ มันรู้ของมันเอง ต้องคิดไหมตอนนี้ที่ฟังผมอยู่เนี่ย ฟังภาษาไทยรู้เรื่องทุกคำใช่ไหม คำไหนมันก็พูดเข้าใจเลยเห็นไหม นั่นแหละคือแบบไส้เดือน ไส้เดือนเป็นอย่างนี้แหละ มันเข้าใจทุกคำเลยน้อมตามเสียง เข้าใจแล้วก็ผ่านเลยอย่าไปเสียเวลา อย่าไปเสียเวลาคิดกับเรื่องราวต่างๆที่มันรู้แล้ว อย่า เก็บกักมันไว้ ถ้าเก็บกักมันไว้มันจะมีความหมายอยู่ตลอดเวลาท่านจะไม่เป็นอิสระ รู้แล้วก็ผ่าน รู้อะไรก็ผ่านนี่ตอนนี้มันผ่านทุกเรื่องราวเลยเห็นไหม ท่านต้องพยายามไหม อย่าให้มันผ่านเนี่ยผ่านทุกเรื่องเลยเห็นไหม ฟังแค่เข้าใจขณะหนึ่งขณะหนึ่งแล้วก็ผ่านเข้าใจไหม มันฟังเข้าใจอยู่แล้วนี่ผมพูดภาษาไทยผมไม่ได้พูดภาษาเขมร เห็นไหม มันฟังรู้เรื่องนี่แหละนี่คือ ธรรมะของพุทธศาสนา เพียงรู้ขณะหนึ่งขณะหนึ่งเข้าใจไปเลยเข้าใจแล้วก็ผ่าน แล้วก็มาฟังกันตัวใหม่ตัวใหม่ที่มันเวียนมา เป็นปัจจุบัน อย่าเสียเวลากับอดีตนะ มันรู้ไปแล้วถ้าไปเล่นกับมันมันก็เล่นกับอดีตนะ ท่านจะเสียสิทธิ์ที่มันผ่านมา99ครั้ง แต่ท่านไปเล่นกับตัวครั้งเดียวนั้นน่ะ ไปเล่นกับตัวครั้งเดียวเสียเวลาทิ้งโอกาสที่จะบรรลุธรรม99ครั้ง เข้าใจไหม เมื่อมันฟังอย่างนี้ รถผ่านมาผ่านไปก็ไม่ต้องไปรู้ยี่ห้อมันหรอก ผ่านหน้าบ้านนั่นน่ะ มันก็แค่รู้แค่นั้นแหละว่ามีอะไรเคลื่อนที่ไปแค่นั้นแหละ อ๋อ ไม่ต้องรู้ยี่ห้อโตโยต้าอีซูซุอะไรทั้งสิ้นไม่ต้อง รู้ว่ามันเป็นมอไซค์หรืออะไร แต่มันรู้ไปแล้วใช่ไหมว่ามันคือรถรู้ไปแล้วล่ะ รู้แล้วก็ผ่านเนี่ยเสียงผมเนี่ยมันรู้ไปแล้วเห็นไหมเนี่ย มันฟังเข้าใจไปแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ย มันเป็นอยู่ทุกขณะเลยเห็นไหมเนี่ย ปัจจุบันเลย นี่น้อมตามเสียงไปอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าแบบเนี้ยความหมายจะเริ่มน้อยลงเลยในขันธ์ห้ามันจะไม่เล่นเลย มันจะไม่เล่นกับขันธ์ห้ามันจะคลายตัวเรื่อยๆมันเห็นความจริงว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เราเลย มันเป็นกฎของธรรมชาติที่มันทำงานอย่างเงี้ย มันจะคลายจากทุกสรรพสิ่งออกมา แล้วความหมายจะเริ่มน้อยลง มันจะกลับมา มันไปยังไงเราก็จะกลับอย่างนั้น เราไหลไปเล่นกับความคิด เราก็จะกลับมาถอยหลังเพื่อมาเห็นความคิดเข้าใจไหม เป็นการสวนทางกัน มันออกทางไหนเราก็เข้าทางนั้นเข้าใจไหม มันไหลไปกับความคิดเราก็จะถอนมาให้มันมาเห็นความคิดก่อน แล้วก็เห็นว่าความคิดมันไม่ใช่เรา แล้วมันก็จะได้เลิกเล่นกับความคิดซะ ความคิดก็จะไหลค่า แล้วก็มาอยู่กับรู้ทีนี้ แล้วก็มาเห็นความจริงว่าขณะที่ฟังอยู่นี้ มันรู้ตลอด จำเป็นต้องคิดไหม จำเป็นต้องคิดมันไหม ตอนนี้รู้ภาษาทุกเรื่องเลยใช่ไหม นั่นแหละ สิ่งที่มันรู้ภาษาตรงเนี้ย มันมีสัจธาตุออกมาจากน้ำเสียงนี้ด้วยเข้าใจไหม นี่แหละเหตุผลของการบรรลุธรรมนะ สัจธาตุแห่งความบริสุทธิ์มันไหลออกมาจากเนื้อเสียงนี้ด้วย เข้าใจไหม ไม่ต้องเข้าใจความหมายอะไรทั้งสิ้น เพราะสัจธาตุที่มันใสสะอาดบริสุทธิ์เป็นสีทองเนี่ย มันออกมาจากเนื้อเสียงเนี่ย เพียงท่านเข้ารู้แล้วผ่านรู้แล้วผ่าน รับพลังงานนี้เข้าไปในจิตของท่านเลย โดยที่ไม่ต้องเล่นกับความคิด เข้าใจไหม แบบนี้มันจะบรรลุธรรมอย่างง่ายดาย เพราะอะไร เพราะจิตนี้มันต้องการอาหารที่ละเอียดก็คือรู้ไม่มีความหมายนั่นเอง เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจก็อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ